บราซิลสอรักชาติพบกับซุนตักซุนจากฮ่องกงครับ
นายอภิรักษ์รมาหาครับ ไปยืนใหญ่ขึ้นครับ118เป็นตั้มเวทประมาณนั้นครับ หรือเปล่านะครับ
โอ้โหดูครับปักศอกเข้าไปครับบราซิล อาวุธเริ่มจะแรงขึ้นแล้วครับยกนี้ ไม่มีออมมือเลยครับ ซุนตักชุนเลยครับ แม่ต้องเตะให้รู้จักเลยนะครับมาครับโอ้โหดัก
บวกเลยครับนี่อย่างนี้ สู้กับต้นตำรับได้ขนาดนี้ต้องยก5ยกก็จริงครับ ยก1ไม่มีเขี่ยขายก2ไม่มีถามเชิงนะครับ ซัดกันตลอดนะครับ3 5 15ครับ ดู เต็มไหมเต็มไหมยกบังเอาหัวไหล่เอาท่อนแขนรับเอาชายโครงรับนี่ครับ มันเข้าร่องกันอยู่แล้วครับซ้ายกับ
ตอนนี้เอามาอยู่วงนอกครับบราซิล
เงินนี้ยังเป็นเยาวชนทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะชายหรือหญิงโอกาสครับชุน นี่ครับเอาครับเริ่มจะเจาะได้เหมือนกันครับ
เดิมครับซุนตักชุนโอ้แรงต้นน้ำนี่นะโอ้โหปักศอกเข้าไปครับสวยจริงๆครับ แม่ขอดูหน้าซิเป็นยังไงบ้าง แตกไม่แตกครับแตกหรือยังครับนี่ครับบราซิล
เสียงดังป๊อกเสียงดังโชะครับเอาครับ
ปักเข้าไป
นอนครับ ดูทรงดูหน่วยก้านดูน่องดูแข้งดูขาแล้ว
สิทธิ์ยุบไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ
โอ้ยมาแล้วครับใต้ตาซ้ายครับ
โอ้โห
นั่นแหละครับ
โดนสักขนาดนี้ไม่แตกสิครับแปลกครับเอ้าระวังบัดซ้ายครับ โดนไปนี่ต้องผ่านมา2ยกกว่าๆโอ้แล้วดูครับแกลุยแหลกจริงๆครับ
ไม่แน่นะครับถ้าซึมนี่อาจจะหล่นได้นะครับบราซิล แม่ไม่โต้ไม่รับนี่แม่ มียุ่งนะครับดื้อใช้ได้ครับชุนมาแล้วครับ
แต่ไม่ทันนี่ลำบากครับเอาโดนศอกซ้ายครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับเถียงทุกเม็ดจริงๆครับเถียงทุกเม็ดโต้ทุกดอกนะครับ
เป็นยังไงครับ
แม้ว่าใต้ตาซ้ายจะปริมีเนินขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับรอยแยกครับ
โอ้โหระบบ cardio ระบบหายใจดีจริงๆครับสุนตักชุนดูครับ แม่แข้งขวายังหนักนะครับต้นยกต้นน้ำครับมีศอกมาครับบราซิล ชิงเดินก่อนครับชิงเดินเข้าไป สวนมาซ้ายโอ้โหโดนเต็มๆครับลูกนี้ บราซิลว่ายังไง
สู้ดีเหลือเกินครับต้องยอมรับหัวใจครับนักมวยฮ่องกงรายนี้ โอ้โหดูครับแลกทุกเม็ดโต้ทุกดอก โอ้โห ฮ่องกง แม่วันนี้ออกช่อง8นี่แฟนๆกลับ
ปักศอกเข้าไปเป็นยังไงหยุดไม่หยุดครับ ซุนตักชูไปทั่วเลยครับ
2หรือ 3ครับแม่พยายามจะชี้ให้ ไม่ต้องไปบอกกรรมการครับเขาสับมือแล้วแม่เดี๋ยวงานเข้าครับเดินเข้ามาตั้งศอกไปเดินเข้ามาตั้งศอกเอาดิครับตอนต่อยชายโครงนี่ยุ่งนะครับ โอ้ยยืนด้วยหัวใจแล้วครับทั้งคู่ โอ้ยปรบ
ครับ ถึงตัวนี่น่ากลัวครับ โอ้โห
แม่ครับ ซุนตักชุนเปลี่ยนเกมมาต่อยชายโครงต่อยขั้วหัวใจนี่ผมยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
พยายามอยู่วงนอกครับ
น่าจะ3 แผลจริงๆนะครับ ใบหน้าของซุนตักชุน เละเทะไปหมดแล้วครับบวมปุ๋ยแล้ว ไม่มานอนโดนเตะทีสองทีแล้วนอนรับค่าตัวกับ
นานๆครับเกิดรักซุนตักชุนขึ้นมาแล้วครับ
ครับไม่แน่นะครับผมดูแล้วก็ไม่ได้เป็นรองครับซุนตักชุน เปิดเกมเข้าหาแบบนี้นี่กรรมการชอบนะครับ
ซุนตักชุน จะไล่จนหรือเปล่า แหมยังระดมต่อยเข้าไปครับหมัดซ้ายเอ้า
โอ้โห
โอ้ยไต่เข้าหน้า
ครับต้องโต้ครับไม่โต้ไม่ได้นะครับ